คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคอหวยแห่ส่งเลขทะเบียนรถแท็กซี่คลอดลูกชายคนแรกบนรถแท็กซี่ หนุ่มใหญ่วัย สี่สิบสี่ ปีที่จังหวัดปทุมธานีเรียกแท็กซี่พาเมียเจ็บท้องคลอดมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลแต่ไม่ทันลูกคลอดในรถสามีดีใจสุดๆได้ลูกชายคนแรกขณะที่คอหวยมุ่งไปหาที่ป้ายทะเบียนรถแท็กซี่ครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์วิทยุกู้ชีพโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวคลอดลูกในรถแท็กซี่ซึ่งจอดอยู่ภายในปั๊มน้ำมันปากทางคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจึงได้สั่งการรถกู้ชีพไปให้ความช่วยเหลือที่เกิดเหตุพบรถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าสีเขียวเหลืองที่เบาะหลังพบชายหญิงกำลังนั่งอยู่และมีทารกแรกเกิดได้คลอดออกมาแล้วเป็นเพศชายสุขภาพร่างกายแข็งแรงแพทย์และพยาบาลของรถกู้ชีพจึงให้การช่วยเหลือนำแม่กับลูกไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจากการสอบถามนายกนกกรทองขำอายุ สี่สิบสี่ ปีสามีบอกว่าเมื่อเช้าภรรยาเจ็บท้องตนจึงได้พามาโบกแท็กซี่เพื่อจะไปหาหมอแต่รถติดมากทำให้กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลภรรยาได้คลอดลูกออกมาบนรถแท็กซี่และเป็นลูกคนแรกของตนกับภรรยาด้วยและก็เป็นผู้ชายอีกด้วยครับส่วนนายกมลเกิดวิธีอายุ หกสิบห้า ปีคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียน เจ็ดสี่หกสอง กรุงเทพมหานคร บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ได้โบกรถของตนมาที่หน้าโรงเรียนสามัคคีถนนเรียบคลองสามบอกว่าเมียมีอาการเจ็บท้องจึงรีบขับพาไปโรงพยาบาลคลองหลวงแต่โรงพยาบาลคลองหลวงบอกให้มาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือพระเกียรติเมื่อขับมาฝ่ายหญิงบอกว่าไม่ไหวแล้วจะคลอดแล้วและรถก็ติดมากจากนั้นก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจึงเลี้ยวเข้าปั๊มและโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับที่ได้ลูกชายคนแรกครับโบราณบอกว่าไว้ครับท่านผู้ชมคลอดลูกชายมักจะให้โชคให้ชัยครับคอหวยก็ไม่พลาดครับแห่ส่งเลขทะเบียนรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองซึ่งหมายเลขทะเบียนก็ได้แก่ เจ็ดสี่หกสอง จะมาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จดไว้เลยนะครับ เจ็ดสี่หกสอง ครับงั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ทุกทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ